กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ห้องกิจกรรมบำบัดค่ะ ของศูนย์การเรียนรู้ฟื้นฟูเด็กพิเศษมีนบุรีค่ะ อยู่กับท่านสสวิชาญ แล้วก็วันนี้พาอีกหนึ่งท่านมาใครเอ่ย
ครับ ท่านผู้อำนวยการอดีตผู้อำนวยการอับสรปานประเสริฐนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยท่านเป็นข้าราชการบำนาญ
อ๋อค่ะ
ก็ได้เชิญ
สวัสดีค่
เชิญตัวท่าน
สวัสดีค่ะ
ะ
มาช่วยนะครับ เป็นผู้บริหารศูนย์การเรียนรู้ฟื้นฟูเด็กพิเศษนี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็แบบจิตอาสาเลย
มาเป็นผอ อ๋อ นี่
ครับ
เกษียณแล้วเหรอคะ
ค่ะเกษียณมาปีที่สี่แล้วค่ะ
โอ้โห อาจารย์ดูสุขภาพแบบอายุไม่น่าถึงหกสิบเลยนะคะเนี่ย
ขอบพระคุณค่ะคุณขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ท่านท่านผอมาดูแลที่ศูนย์นี้เนี่ยถือว่าเอ่อเดิมเนี่ยดูแลโรงเรียนสำหรับเด็กพิเศษอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
เอ่อเปล่าเลยค่ะเอ่อเกษียณจากโรงเรียนเอ่อท่านเอ่อเกษียณจากผู้บริหารโรงเรียนมัธยม
อ๋อ
เอ่อซึ่งหลายโรงเรียนนะคะที่ดูแลอยู่เริ่มตั้งแต่เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการจนเอ่อมาถึงผู้อำนวยการประมาณสี่โรงเรียนสุดท้ายเก้ษียณที่โรงเรียนสุขุมนวพันธ์อุปถัมภ์แต่ก็ผ่านโรงเรียนใหญ่มาหลายโรงค่ะ
ค่ะ โอ ค่ะ
แล้วก็บังเอิญพอมีเวลาท่านก็เลยชวนให้มาทำบุญด้วยกันนะคะ
อืม แต่จริงๆต้องเรียกว่าโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนขนาดเอ่อโรงเรียนมัธยมกับโรงเรียนประถมนี่เขาก็แยกกันเนาะเขาจะเรียกว่าการบริหารก็แตกต่างกันแต่นี่เป็นโรงเรียนนอกจากจะไม่ใช่โรงเรียนมัธยมแล้วยังเป็นโรงเรียนเด็กพิเศษด้วยการบริหารจัดการต่างกันไหมคะอาจารย์
เอ่อค่อนข้างมากค่ะเพราะว่าตัวเองนั้นน่ะเป็นคนที่เราเราไม่เคยเรียนรู้เรื่องของเด็กพิเศษลักษณะนี้เลยสมัยก่อนที่อยู่เป็นผู้บริหารโรงเรียนสตรีเศรษฐบุตรบำเพ็ญ
ค่ะ ค่ะ
เราเรามีโครงการเด็กเรียนร่วมอยู่แต่เราก็เลือกเด็กที่เราสอนได้เช่นเด็กที่พิการทางหูที่ใส่เครื่องช่วยฟัง
อืม อ๋อ ค่ะ
หรือพิการทาง ร่างกายนะคะที่เราเราสามารถการจัดการเรียนการสอนให้เขาได้แต่เราไม่เคยที่จะมาบริหารเด็กออทิสติกหรือเด็กที่พิการซ้ำซ้อนหรือเด็กดาวแบบนี้ก็ต้องก็ต้องเรียนรู้หลายอย่างนะคะแล้วก็ฝึกตัวเองแล้วก็ไปหาความรู้หลายอย่างตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่ที่สำคัญกำลังใจเกิดขึ้นด้วยท่านสสวิชาญมีนชัยนันท์ค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะพี่วิชาญไปหลอกยังไงคะ <laughs> อาจารย์ถึง พี่วิชาญจะชวนยังไงคะ
เออ
คือก็มีหลายท่านนะฮะที่นี่
ค่ะ
บังเอิญอีกสองท่านก็ไม่ไม่ไม่สะดวกวันนี้ไปภารกิจ
อืม
ก็อย่างท่านผู้อำนวยการอักษรปานประเสริฐเนี่ยเป็นผู้อำนวยการดูแลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีท่านผอ.นิตนิตยาเจริญสุข
อืม
ซึ่งเป็นอดีตผู้อำนวยการกศน
ค่ะ อ๋อ
นะฮะแล้วก็
ค่ะ
ผู้ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์ที่รังสิตเนี่ยก็มาเป็นที่ปรึกษาศูนย์
ค่ะ
แล้วก็มีท่าน
อืม
อาจารย์วรรณาสังทองอดีตสมาชิกสภาเขตนะฮะ
ค่ะ
ของสมวาก็เป็นอดีตผู้บริหารผู้จัดการของโรงเรียนพาณิชยการมีนบุรีเดิมเนี่ยก็มาเป็นผู้จัดการที่นี่ก็สามท่านเป็นจิตอาสาหมดนะฮะ
อืม ค่ะ
ทีนี้บอกว่าหลอกไม่หลอกก็คือพอดีท่านผอ.อัปสรเนี่ยเคยทำงานร่วมกัน
ค่ะ
แล้ว
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ก็
ค่ะ
ตอนที่ผมเป็นนายกสมาคมโรงเรียนสตรีเศรษฐบุตรบำเพ็ญก็เห็น เห็นว่าท่านเองเนี่ยเป็นคนตอนนี้เป็นคนมินด้วยนะครับอยู่ในเขตพื้นที่เดียวกัน
ค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่ สนใจในเรื่องของการศึกษาแล้วก็ยัง มีพลังนะฮะอายุเป็นตัวเลขฮะเป็นเพียงตัวเลข
อืม ค่ะ จริงๆ หกสิบ นี่ยังดูละอ่อนมากเลยนะคะ ถ้าเทียบกับ เอ่อ ความรู้หรือคุณวุฒิที่เราสั่งสมมา ส- สามารถที่จะทำงานเพื่อสังคมเพื่อพี่น้องประชาชนได้อีกยาวไกล และอาจารย์เองก็ได้ใช้เวลาเหล่านั้นเพื่อที่จะมาดูแลเด็กพิเศษ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงๆที่นี่ก็ถือว่ายังใหม่มาก เพราะว่าเพิ่งเปิดมา สาม สัปดาห์เอง วันที่เรามาบันทึกเทปนี้ถือว่าเป็นต้นเดือนพฤศจิกายนนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็เพิ่งจะเปิดมาเร็วๆนี้เลย
สามสัปดาห์ค่ะ
ค่ะ เด็กเข้ามาอยู่ในความดูแลของอาจารย์เยอะไหมคะตอนนี้
ทั้งหมดสิบสอง คนค่ะเป็นเด็กออทิสติกซะซะทั้งหมดเลย
ตอนนี้นะคะ อ๋อ
ก็เป็นเด็กที่ ไม่พูดเลย อยู่ประมาณแปดคนนะคะแล้วก็ไม่พูดคือพูดไม่ได้ไม่เคยฝึกพูดพ่อแม่ไม่เคยเอาไปฝึกที่ไหน
ไม่พูดเลยอ๋อ ค่ะ อ๋อ
แล้วก็แต่ที่ที่อยู่ในโรงเรียนอยู่บ้างอยู่สองคนนี้ก็ก็เก่งอยู่แต่ไม่นิ่งเป็นเด็กที่ไม่นิ่งนะคะ
ค่ะ อืม
แต่เขาพูดเก่งอะไรแต่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแปดคนที่ว่านี่ไม่พูด แล้วก็มีเด็กพิการซ้ำซ้อนลักษณะที่กระดูกสันหลังบิดเป็นรูปตัว
อืม
เอส อะไรอย่างเงี้ยก็มีแต่วันนี้ไม่ได้มาน่าจะเป็นคงจะป่วยค่ะเพราะว่าเด็กจะค่อนข้างติดหวัดอะไรแต่อะไรพอสมควรคือหวัดเนี่ยแกแกเป็นเด็กที่ไม่แข็งแรงอยู่แล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องดูแลกันไปทีนี้เขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าไม่สบายเนี่ยห้ามต้องหยุดเลยเพราะไม่งั้นจะมาติดเพื่อนนะคะก็เลยวันนี้เลยเหลือสี่
อืม อืม ค่ะ
แล้ว
แล้ว แล้วอาจารย์หรือคุณครูที่ต้องมาดูแลเด็กเห็นบอกว่ามีเป็นอาจารย์ที่จบทางด้านจิตวิทยาที่ต้องมาให้ความรู้ด้วยใช่ไหมคะ
ของเราเนี่ยนะคะหลักสูตรที่เราใช้ต้องขอขอเท้าความไปนิดนึงหลักสูตรที่เราใช้เนี่ยเราใช้หลักสูตรของ
ค่ะ
สถาบันราชานุกูลซึ่งขึ้นตรงอยู่กับกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข
อืม ค่ะ
ซึ่งท่านเนี่ย ไปเชิญชวนแล้วก็ไปขอความอนุเคราะห์ด้วยการทำข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการกัน
อืม
หลักสูตรตรงนี้เป็นลักษณะของหลักสูตรของโรงพยาบาล
อ๋อ
เป็นลักษณะไม่ใช่หลักสูตรการเรียนการสอนแบบศูนย์การศึกษาพิเศษนะคะแต่เป็นลักษณะที่เราเราเรา
ค่ะ
เรารักษา
อ๋อ
เรารักษาโรคด้วยด้วยหลักสูตรของหมอ เพราะฉะนั้นเราที่สำคัญเนี่ยเราต้องมีนักจิตวิทยาประจำก็คือนักจิตวิทยาคลินิก
ค่ะ อืม
นักจิตวิทยาคลินิกเนี่ยจะต้องมีใบประกอบวิชาชีพ
อืม ค่ะ
แล้วเราก็มี คนนี้ค่ะมาร่วมงานกับเราซึ่งผู้ปกครองก็พอฝึกเด็กไปได้สองสามวันเด็กสามารถพูดเรียกพ่อแม่ได้ภายในสองอาทิตย์
ค่ะ อืม อืม โอ
เราเราเรางงมากในความสามารถของน้องนะคะ
้ ค่ะ ค่ะ
แล้วเรามีครูพี่เลี้ยงซึ่งฝึกฝนมาอย่างดีจากสถาบันราชานุกูลอีกสามคน
อืม
นะคะ
คือฟังดูแล้วเหมือนกับสถานที่แห่งนี้เนี่ยไม่ได้มุ่งเน้นเป้าที่ในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของภาษาหรือว่าเอ่อไปเทียบทางวิชาการแต่เราเป็นการดูแลรักษาเพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยสามารถยืนอยู่บนสังคมนี้ได้แล้วก็คุณพ่อคุณแม่เองก็ได้รู้ศาสตร์ของทางแพทย์ด้วยเพื่อที่จะเอากลับไปรักษาเพราะจริงๆนี้ต้องมองว่าเด็กออทิสติกหรือเด็กพิเศษเนี่ยก็คือเป็นอาการป่วยชนิดหนึ่งถ้ารักษาถูกโรคเนี่ยก็สามารถที่จะหายได้หรืออยู่ในสังคมได้ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ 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 เอ่อในในส่วนที่ที่เรารักษาตรงนี้เราใช้หลักสูตรของสถาบันราชานุกูลนะคะ
ค่ะ
พอเด็กเข้ามาเนี่ยเราจะประเมินเราจะประเมินเด็กเลยคือเออขออนุญาตย้อนหลังไปนิดนึง
ค่ะ
วัตถุประสงค์ของเราเนี่ยค่ะรับเด็กสองถึงสิบขวบ
สองถึงสิบขวบค่ะ
ถึงสิบขวบเพื่อที่จะ ทำเด็กคนนี้ให้สมบูรณ์พร้อมที่จะส่งต่อเข้าโรงเรียนปกติหรือโรงเรียนเรียนร่วมได้เพราะฉะนั้นเราจึงต้องพยายามทำให้เขาเนี่ยสามารถไปอยู่กันในสังคมให้ได้พอเข้ามาถึงปั๊บเราจะประเมินเขาด้วยคู่มือการประเมินและส่งเสริมพัฒนาการเด็กแรกเกิด
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก่อนเลยนะคะท่านจะสงสัยบอกว่าทำไมตั้งแต่แรกเกิดถึงห้าปีจริงๆเด็กบางคนที่มาถึงเราเนี่ยประมาณอายุสิบปีเนี่ยอายุสมองเขาหลังจากที่ประเมินด้วยหนังสือเล่มนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาอายุอาจจะสามปีหรือสี่ปีเท่านั้น
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราจึงสามารถ รักษาดูแลเขาได้
ค่ะคืออายุของวันเดือนปีเกิดเราอย่านับอย่างนั้นเราต้องนับอายุของพัฒนาการใช่ไหมคะเพราะว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
สมองของเขาเนี่ยอาจจะมีพัฒนาการที่ไม่เหมือนกับมนุษย์ปกติหรือเด็กปกติเพราะฉะนั้นต้องมีความเข้าใจและที่สำคัญก็ต้อง
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะถูกต้อง ใช่ค่ะ
มีการประเมินแบบเป็นรูปธรรมด้วยเราถึงจะเข้าใจแล้วก็รักษาได้ถูกต้องนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อย่างนี้เท่ากับว่าพอได้คู่มือตัวนี้เรามีการประเมินแล้วซึ่งอย่างนี้ก็เท่ากับเหมือนเป็นเครื่องมือแพทย์
เป็นการคัดกรองใช่ค่ะคัดกรองประเมิน
ค่ะ เราถึงจะใส่องค์ความรู้นั้นลงไปและเห็นว่าเด็กเนี่ยไม่ใช่ว่าตัวเด็กเท่านั้นที่มาเรียนจะต้องเอาคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองเนี่ยเข้ามาเรียนร่วมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะเพราะว่าเด็กออทิสติกเนี่ยจะเป็นเด็กที่อยู่ไม่นิ่งเพราะฉะนั้นตามกฎเกณฑ์เนี่ยเขาจะบอกเลยว่าครูหนึ่งคนดูแลเด็กเด็กพิเศษประมาณสี่คน
อืม หนึ่งต่อสี่เท่านั้น
หนึ่งต่อสี่จากเราสมัยก่อนอยู่มัธยมหนึ่งต่อยี่สิบห้านะท่าน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่แต่เรานี่ปัจจุบันนี้ต้องดูเด็กดูเด็กหนึ่งต่อสี่คน
อืม
ทีนี้เวลาเราจัดเราจัดกิจกรรมเดี่ยวพัฒนาการเดี่ยวตามห้องที่ที่เมื่อกี้คุณเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะอันนั้นหมายถึงครูหนึ่งคนเข้าไปพัฒนาให้เด็กว่าให้เขาอายุสมองเพิ่มขึ้นพัฒนาการเพิ่มขึ้นแต่เด็กส่วนที่มามาจาก
ค่ะ ค่ะ อืม
จากกลุ่ม เช่นเล่านิทาน
ค่ะ
เช่นประดิษฐ์ไอ้นู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่เป็นหน้ากากเป็นดอกไม้เนี่ยสมมติครูสอนอยู่หนึ่งคนแล้วพ่อแม่อยู่ใกล้ๆต้องสอนเด็กเราเราเราจะพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กโดยการให้เด็กรู้จักจับกรรไกรแล้วก็ตัด
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะนั้นถ้าเขาตัดไม่ได้พ่อแม่ต้องช่วย
อืม อื
ถูกไหมคะอันนี้อาหารลักษณะแบบเนี้ย
ม เพราะฟังดูเหมือนกับว่าศาสตร์แต่ละอันที่ใส่ลงไปในตัวเด็กนั้นก็คือมีที่มาหรือมีวัตถุประสงค์เช่นการตัดเนี่ยก็ไม่ได้มุ่งเน้นเพื่อให้เพื่อตัดได้เท่านั้นแต่จริงๆแล้วคือต้องการพัฒนากล้ามเนื้อนะคะให้เขาเรียนรู้เรื่องของใช้กล้ามเนื้อมัดต่างๆนะคะและสิ่งที่อาจารย์เอามาไว้ข้างหน้านี่คืออะไรอะคะ
ใช่ค่ะ ให้ตัดได้ พัฒนาใช่ค่ะใช่ใช่ ถูกต้องค่ะ อ่ะค่ะคืออันนี้อันนี้นะคะก็เป็น
ค่ะ เป็นอุปกรณ์การเรียน
เป็นอุปกรณ์หนึ่งที่ที่เราใช้สอนเด็ก
อ๋อ ค่ะ
หนึ่งถึงสองขวบอันนี้เป็นลักษณะของการให้รู้จักร้อยร้อยลูกปัด
อ๋อ
แต่ถามว่าลูกปัดทำไมถึงใหญ่มาก
ค่ะเพราะเขาพิเศษ
เอ่อเอ่อเขาพิเศษอันนี้ก็คือพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กเด็กบางคนเนี่ยนะคะจิ้มไม่ได้
<laughs> ค่ะ อืม
ใส่เท่าไหร่ก็ไม่ได้เพราะนั้นต้องให้ลูกโตนิดนึงอะไรลักษณะนี้ค่ะถ้าเขาทำได้เนี่ยก็แปลว่าเขาผ่านอาจจะเป็นช่วงชั้นอะไรเอ๊ะช่วงช่วงอายุหรือว่าพัฒนาการในช่วงสองขวบเนี่ยสามารถสามารถ
อืม ใหญ่ ค่ะ อื ม ใส่ได
จัดการได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ไอ้ตัวนี้อาจจะประมาณสัก
้ค่ะ
สามขวบสามขวบนี้ให้รู้จักความเหมือนนะคะว่าเรามีถาดอยู่สี่ใบ
อืม
ขออนุญาตนะคะ
อ๋อให้เขารู้จักแยกแยะสิ่งของต่างๆนะคะ
ใช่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 ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
เช่นอาจจะสีเดียวกันขนาดเท่ากัน
เอ่อ ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะสมมติเราใส่เราใส่สีเขียวไปสีเหลืองไปสีน้ำเงินไปสีแดงไป
อืม อืม
นี้นะคะเอ่อโทษเอ่อสีแดงนะคะ
สีแดง ค่ะอ่า
เอ่อทีนี้สมมุติว่าเราก็บอกเขาบอกว่า
อ่า
อ่ะใส่ซิอันนี้อันไหนลูก
อ่าค่ะ
นะคะใส่สมมติเด็กใส่ไม่ถูกเราก็สมมติใส่ไม่ถูกเราก็บอกไม่ถูกจ้าไม่ถูกเอาใหม่ลูกหยิบขึ้นมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วถ้าเขาใส่ถูกปั๊บ
ถูกอ่า ค่ะ อืม
ถ้าเขาใส่ตรงนี้ถูกถูกเก่งมากปรบมือแต่เราต้องรีบเอาออกนะคะ
อืม อืม ค่ะ
เราจะไม่เราจะต้องให้มันเหลือสีอย่างนี้ทุกครั้งพอเราให้สีแดงปั๊บอันไหนลูก
อ๋อ ค่ะ
นะคะแล้วอันไหนลูกเอาเขาก็เลือกไปไอ้ไอ้ที่เขาใส่ถูกเมื่อสักครู่เราต้องเอาออกเราต้องเอาออกเราเราทิ้งไว้ไม่ได้เลย
อืม ค่ะอ๋อ ค่ะ
นะคะสมมติเขาใส่ถูกปั๊บเอาได้เราก็
อ๋อชื่นชมเขาให้กำลังใจเขานะคะแล้วก็ต้องรีบเอาออก
น่าชื่นชมเขา ใช่ค่ะ ใช่ค่ะให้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 เหลือสี่อันอย่างเงี้ยให้เหลือสี่อันอย่างนี้ทุกอันเออถ้าสมมติว่าเกิดเราเราใส่ไปแล้วอันนึงแล้วเราบอกว่าถูกแล้วเอาออกเลยสมมติเงี้ยเขาจะเหลือแค่ตัวเลือกแค่สามถูกไหมคะคุณลี
อืม ให้เขาเห็นอืม ค่ะ ค่ะค่ะ อ๋อค่ะ
สมมติว่าเอาแต่อันนี้อีกเอาเหลือตัวเลือกแค่นี้เด็กเขาจะรู้แล้วให้ให้ให้เลือกเอาระหว่างแค่นี้มันมันง่ายไปอะค่ะเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องให้ให้เด็กเขาเขารู้จักที่จะวาง
อ๋อ ค่ะ ให้เหลือแค่นี้ อ๋อ ค่ะ อื ม
ของให้ตรงสีแล้วกรณีที่ถ้าเราไม่ต้องลุ้นเขามากไม่ต้องสอนมากเหมือนอะไรไม่ต้องพูดเยอะแล้วสามารถวางได้เลยเนี่ยวางได้ถูกต้องเลยเนี่ยแปลว่าโอเคพัฒนาแล้ว
อืม ค่ะ อืม
อาจจะ เพิ่มอายุจากสามปีสองเดือนเป็นสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีข้อกำหนดอยู่ในนี้เลยนะคะว่าถ้าทำข้อนี้ได้มันจะเป็น
อืม อืม
อายุที่เพิ่มขึ้นตรงไหนตรงไหนมันจะบอกได้เลย
แสดงว่าของเล่นแต่ละชิ้นนี่คือตัวชี้วัดบอก
ใช่ค่ะถูกต้องถูกต้อง
การพัฒนาการของเด็กนะคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่แล้วอันนี้อย่างสมมติตุ๊กตาตัวนี้นะคะ
อืม อ่ะตุ๊กตานี่อะไรคะเด็ก
เด็กเด็กเล็กๆเนี่ยสมมติว่าสักสองขวบเนี่ยถ้าเขามีสัญชาตญาณของความเป็นเป็นเด็กผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ
เขาเขาได้มาอย่างนี้ปั๊บเนี่ยถ้าเขาไปขว้างเล่นแปลว่าไม่ใช่แล้วถูกไหมคะคุณลีแต่ถ้าสมมุติว่าเขาเจอปั๊บโอเอเอแปลว่าใช่เลยอายุสมมุติว่าหนึ่งสองขวบหนึ่งเดือนต้องทำเอเอได้แล้วรู้จักอะไรอย่างเงี้ยเหมือนอย่างที่แม่ทำกับเขาเนี่ยแปลว่าผ่านการพัฒนาการตรงนี้
อืม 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 อื ม อืมแสดงว่าเขามีพัฒนาการที่เห็นความสัมพันธ์
ใช่ค่ะใช่ค่ะหรือถ้าเขาเจอรถไฟมาเนี่ยสมมติตรงนี้ไม่มีรถไฟเราเดี๋ยวส่งรถไฟให้เขาหรือรถอะไรก็แล้วแต่
นะคะอืมลักษณะ อ๋อค่ะ ค่ะ อ๋อ
ถ้าเขาขว้างเล่นหรือเขาแกะเป็นชิ้นๆนั่นแปลว่าไม่ใช่แล้ว
อื
ถ้าเขาเอามาไถแล้วก็
ม
อึมฮึมฮึมฮึมอะไรเงี้ยนะคะแปลว่าแปลว่าเขาผ่านการพัฒนาการ
อื ม แสดงว่าพัฒนาการมาแล้วอืม
ใช่แล้วมันจะมีบอกในนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ว่าถ้าเขาทำอย่างนั้นได้เนี่ยอายุเขาจะเพิ่มขึ้นยังไงหมายถึงอายุการพัฒนาการ
อืม ค่ะ
นะคะเล่มนี้จะเป็นเป็นเป็นคู่มือสำหรับเราแล้วก็เป็นการประเมินระยะแรกเลยค่ะว่าเราจะเริ่มต้นสอนและพัฒนาเขาตรงไหน
อืม ซึ่งจริงๆผู้ปกครองหรือว่าใครที่มีบุตรหลานถือว่าเป็นเด็กพิเศษเนี่ยควรจะต้องศึกษาหาข้อมูลความรู้ไว้ เพื่อจะเอาไปพัฒนาเขา
ใช่ค่ะ
อย่าผลักภาระให้กับทางโรงเรียนเท่านั้น ควรจะต้องทำเองที่บ้านด้วย ฝึกบ่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เด็กก็จะได้มีพัฒนาการมากขึ้น
ใช่ค่ะ
อย่างดินน้ำมันใช่ไหมคะดินน้ำมันในการปั้นนะคะ
อ๋อดิน ค่ะอันนี้เราอันนี้ฝึกกล้ามเนื้อมัดมัดเล็กเหมือนกัน
อ๋อ ก็จะให้เขาได้เรียนรู้การปั้น
นะคะก็เราเราเอ่อเราจะมีอาจารย์มาสอนศิลปะบำบัดในช่วงวันอังคาร
อ๋อ
วันอังคารก็ประมาณ สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงครึ่ง
ค่ะ
อาจารย์ท่านก็จะมาสอนเรื่องของการปั้นเรื่องของอะไรต่อมีอะไรหลายอย่างเรื่องของการเอ่อเพ้นสีเรื่องของการจับคู่กันและจับสีโปสเตอร์
อืม อืม
paint ไอตัว การ์ตูนการ์ตูนปูนปลาสเตอร์นะคะหรือไม่ก็เอาก้านกล้วยมาจุ่มสีสมัยเราเด็กๆเวลาเราเราเอาก้านกล้วยจุ่มสีแล้วเอามาประทับบน
อื ม ค่ะ อืมค่ะ ให้มี texture ให้มีลวดลายแตกต่างกันอ๋อ
บนเป็นดอกไม้เป็นอะไรอย่างใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการฝึกการใช้สมองฝึกของสมาธิเพราะว่าการ
อืม
ไม่ว่าเขาจะปั้นหรืออะไรก็แล้วแต่นอกจากจะมือแล้วเนี่ยเขายังเขายังเป็นเรื่องของสมาธิด้วยเพราะฉะนั้นเด็กเมื่อกี้เนี่ยน้องน้องโอชิเนี่ยค่ะน้องโอชิเนี่ยเขาชอบมากเลยกับการปั้นไอ้เจ้าตัวเนี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ ตัวยืดๆเนี่ยนะคะอ๋อ
ซึ่ง ชื่อชื่อซึ่งมันเป็นตัวละครหนึ่งนะคะในการ์ตูน
อ๋อ
ซึ่งดิฉันเองเนี่ยก็เรียกไม่ถูกเพราะว่าเราก็คือคือไม่ใช่ยุคของเขาแล้ว
ค่ะ เลยวัยแล้ว <laughs> ค่ะ
แต่เขาเขาทำได้สวยมากแต่โอชินี่เป็นคนที่ไม่พูดอาจจะพูดบ้างถ้าเกิดเขาถูกใจสิ่งตรงนั้น
อืม อืม
แล้วก็เป็นคนที่ไม่นิ่งแล้วเป็นคนที่ทานเก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามาตรงนี้ก็ฝึกสมาธิได้ค่อนข้างเยอะละ
อืม นิ่งขึ้น
นิ่งขึ้นเยอะค่ะนิ่งขึ้นเยอะ
นะคะอืม ทำให้เขารู้สึกว่าจดจ่อกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งเพราะจริงๆคำว่าออทิสติกเนี่ยก็มีหลากหลาย
ใช่ค่ะใช่
บางคนนี่ถือว่าอย่าง
ถูกค่ะ
อย่างที่บอกว่าอาจจะอยู่ในสังคมได้ลำบาก เพราะว่าพูดไม่ค่อยเป็นมีภาษาของตัวเอง
พูดไม่ได้
แล้วก็อาจจะอยู่ในโลกส่วนตัวสูง
ใช่ค่ะใช่
แต่อีก
ใช่ค่ะ
อีกมุมหนึ่งเนี่ยเขาก็บอกว่ามันใกล้เคียงกับอัจฉริยะเลย บางคนก็แบบโหดนตรี เป็นระดับระดับโลกเลยอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นออทิสติกนี่จริงๆก็ต้องอยู่ที่ความเข้าใจของผู้เลี้ยงหรือคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองแล้วก็อาจารย์ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเออเรียนขออนุญาต
ค่ะ
เออเรียนเรียนเรียนความความก้าวหน้าของเราอีกอย่างเรามีคุณหมอท่านหนึ่งอาจารย์ท่านอาจารย์สุภชัยนะคะ
เชิญครับ
ค่ะ
ท่านอาจารย์สุภชัยเดี๋ยวฉัน จำนามสกุลท่านไม่ได้ก็ท่านท่านก็มาเมตตาเพิ่นท่านก็เป็นคุณหมอที่ดูแลเพื่อนอยู่แล้วก็ท่านก็มีศาสตร์ทางด้านของการ
ค่ะ อ๋อ
ดูดูลายนิ้วมือ
อ๋อ
ดูลายนิ้วมือคือสแกนลายนิ้วมือไปแล้วกับเด็กออทิสติกเนี่ยแล้วท่านก็บอกว่า
ค่ะ
ท่าน ไอไอศาสตร์ของท่านเนี่ยสามารถจะบอกได้ว่าเด็กคนนี้
อืม
ต้องเสริมทางไหน
อื
บกพร่องตรงไหนแล้วสนับสนุนด้านไหนปรากฏว่าเมื่อวันก่อนท่านมาเด็กของเราได้รับการสแกนลายมือเสร็จปรากฏเด็กของเราคนหนึ่งตอนนี้เรียนอยู่อนุบาล
ม ค่ะ
อยู่ที่โรงเรียนเทพอักษรใกล้ๆนี้นะคะ
ค่ะ
ท่านบอกว่าเด็กคนนี้เป็นออทิสติกก็จริงไม่นิ่งก็จริงแต่สามารถ
อืม อืม
สามารถ ส่งเสริมด้านภาษาได้อย่างน้อยห้าภาษา
โอ้
ใช่ค่ะ
แสดงว่ามีความก้าวหน้าทางด้านการจดจำภาษาโอ้สุดยอดเลย
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ศูนย์ของเรานอกจากเราจะพัฒนาตรงนี้แล้วนะพัฒนาเด็กที่ไม่
ค่ะ ค่ะ
บกพร่องแล้ว
ค่ะ
เรายังส่งเสริมเด็กอีกในด้านต่างๆซึ่งจะรู้ว่าเด็กคนนี้ส่งเสริมอะไร
อืม อืม
พัฒนาเขาด้านไหนสนับสนุนด้านไหนด้อยยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม เหมือนเป็นการแก้ไขตอบโจทย์ในการดูแลเด็กพิเศษจริงๆเพราะว่าเมื่อเทปที่แล้วได้คุยกับพี่วิชาญไว้พี่วิชาญบอกว่าเห็นว่าจะมีเรื่องอาชาบำบัดเรื่องทาราบำบัดซึ่งจริงๆตรงนี้ทั้งหมดเลยก็คือเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาความบกพร่องของเด็กๆนั่นเองใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
ใช่
ค่ะซึ่งจริงๆเนี่ยมองเป้าของของศูนย์การเรียนรู้ที่นี่ยังไงคะจะ รองรับได้มากเท่าไหร่เพราะจริงๆนี่เพิ่งเปิดนะคะต้องเรียกว่าเปิดมาแค่สามสัปดาห์เอง
ต้องถามเรียนถามท่านแล้วค่ะเพราะว่า
ค่ะ เพราะจริงๆเนี้ยการดูแลเด็กพิเศษเนี่ยคุณผู้ชมก็คงเข้าใจนะคะดูแลเด็กหนึ่งคนนี่ก็ใช้งบประมาณมากทีเดียวและนี่เป็นเด็กที่ต้องเรียกว่าเด็กพิเศษและที่สำคัญก็คือไม่ได้มาจากงบประมาณของภาครัฐไม่ได้มีเงินก้อนใส่ถุงตุ้มลงมาแล้วทำแต่ลักษณะของการระดม
ท่าน
ครับ
ทรัพยากรระดมปัจจัยคงต้องถามที่มาที่ไปนะพี่วิชาญมองอนาคตยังไงกับศูนย์การเรียนรู้ที่นี่
คือตอนนี้เรากำลังเชื่อมวิชาการ
ค่ะ
เนื่องจากว่าเด็กพิเศษเนี่ยต้องได้รับการ ดูแลเรื่องการแก้ไขทางด้านสมองแล้วก็ เรื่องของทักษะต่างๆเราก็ไปเชื่อมกับ
อืม
มูลที่
ค่ะ
โรงเรียนมินประสาทวิทยา ซึ่ง
อืม
ท่านดอกเตอร์สุธีมินชัยนันท์ก็เป็นประธานมูลนิธิมินประสาทแล้วก็เป็นประธานมูลนิธิ
ค่ะ
กู้ภัยร่มไทร
ค่ะ
นี้เราก็คิดว่าในระดับเด็กที่ท่านผอ.บอกแล้วว่าเด็กที่อยู่ใน เรียกว่าในระดับอนุบาลเนี่ย
ค่ะ
เราก็เอามาไว้ที่นี่ พอเสร็จแล้วเนี่ยสมมุติว่าปีจบสักส่วนหนึ่งหรือเทอมที่จะเข้าเรียนเนี่ยสัก
อืม ค่ะ
ยี่สิบคนก็คงจะต้องกันที่เรียนไว้สำหรับที่จะเรียนต่อในมินประสาทแต่ถ้ามันมากขึ้นในอนาคตเนี่ย
ค่ะ
เราก็ส่งไปตามโรงเรียนต่างๆซึ่งเขาจะรับ
อืม
เด็กที่เราอบรมเบื้องต้นเนี่ยได้โดย
ค่ะ
มีประกาศจากโรงเรียนมินประสาทซึ่งสามารถที่จะเป็นโรงเรียนซึ่งซึ่งมีอยู่แล้วเนี่ยสามารถให้แล้วก็ออกใบใบประกาศต่างๆได้นะครับ
อืม คือเขาสามารถไปเทียบวุฒิเมื่อเขามีพัฒนาการตรงตามวุฒินั้นแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของชั้นเรียน
ใช่ไหมคะ
ของทางมินประสาทนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ จำนวนเนี่ยเด็กที่เราจะรับเนี่ย ก็คงดูจาก ความสามารถในการรับเช่นครูหรือคนที่จะจะต้องดูแลนะฮะรวมถึงจะต้องอยู่ในข้อข้อตกลง
อืม ค่ะ
คือผู้ปกครองเองเนี่ย หรือคนที่จะต้องดูแลเด็กเนี่ยจะเป็นพี่เลี้ยงหรือใครที่อยู่ใกล้ชิดพ่อแม่หรือปู่ย่าตายายที่จะต้องมาเป็นผู้เรียนรู้พร้อมกับพร้อมกับเด็ก
อืม ค่ะ อืม
คือจะเอาเด็กมาทิ้งเฉยๆไม่ได้ ไม่เหมือนโรงเรียนอนุบาลทั่วๆไปนะครับเพราะว่า
อืม ค่ะ
จากตรงนี้ไปเนี่ยเขากลับไปบ้านก็ต้องดูการพัฒนาการต่อยอดนะฮะ
อืม
ก็คิดว่าศูนย์นี้เนี่ย ถ้าสามารถรันแล้วก็เดินไปได้เนี่ยก็คงไม่น่าจะเกินสองร้อยคนในศูนย์นี้เพราะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
เด็กเหล่านี้มันต่างจากเด็กที่อยู่ในชั้นเรียนทั่วๆไปนะครับแล้วก็เราเองคิดว่า
ค่ะ
หลังจากที่ส่งผ่านไปแล้วเนี่ย เขาจะกลับมาตอนอายุสิบห้า สิบห้าคือหมายถึงว่าเขาเรียนตามเกณฑ์เวลาต่างๆเนี่ย
ค่ะ
กับเด็กร่วมเรียนทั่วๆไปเนี่ย สักมสามเนี่ย
ค่ะ
จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องแรงงานฝีมือแรงงานต่างๆที่นี่
อ๋อค่ะ ค่ะ
เราก็จะจัดอบรมอีกส่วนหนึ่งซึ่งจะต่อยอดกับกรมฝีมือแรงงานกับทางกศน นะฮะกศน
ค่ะ
โดยเฉพาะในในระดับเด็กที่พ่อแม่ยัง ยังต้องดูแลเด็กอยู่เนี่ย
ค่ะ
เนี่ยรัฐเองก็คงจะต้องช่วยดูแลครอบครัวเขาเราก็จะส่งเสริมเรื่องอาชีพซึ่ง
อืม ค่ะ
ตอนนี้เราก็จัดตั้งเป็นชมรมนะฮะชมชมรม ของศูนย์ฟื้นฟูเด็กพิเศษเนี่ย
ค่ะ
ก็กำลังที่จะ จัดตั้งอยู่แล้วก็คิดว่าในในเดือนนี้เนี่ยเราจะสามารถอบรมอาชีพ นะฮะจากทางกศนหรือกรมฝีมือแรงงานได้อย่างน้อยๆก็ใกล้ๆปีใหม่ก็สอนทำขนมคุกกี้
อืม อื
นะฮะก็อาจ
อืม
ม
จะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆก็คงจะต้องฝาก
อืม
คุณลีไปดูว่า
ค่ะ
ในช่องทางการจัดจองต่างๆนะโทรศัพท์เข้ามาที่นี่
อืม ค่ะ
หรือ การบูนหรือแม้กระทั่งผ้าบาติกนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือแม้กระทั่งที่ที่คิดโครงการไว้ว่าด้านหน้าเนี่ยเพราะที่ดินแถวนี้เป็นที่ดินแปลงนี้เป็นของวัดบำเพ็ญใต้
อืม ค่ะ
ทางวัดทางกรรมการวัดทางเจ้าวาดเนี่ยยังไม่ได้ใช้ประโยชน์เราก็กะว่าจะมีศูนย์เพาะเห็ดกับ
อืม
ศูนย์สาธิตการเพาะเห็ดนะฮะเพื่อเป็นอาชีพกับในเรื่องของอีกข้างก็เป็นอาชาบำบัด
อื ม ค่ะ
แล้วก็จะมี การ ปลูกทานตะวัน
อืม
นะฮะทานตะวัน
ปลูกเพื่อสวยงามหรือปลูกเพื่อเป็นการฝึกทักษะเขาคะ
เพื่อเป็นเป็นเป็นอาชีพแล้วก็ส่งเสริมให้กับพ่อแม่เด็กแล้วก็เป็นการขายเพื่อเอามาเป็น
อืม
ทุนในการดูแลศูนย์ แล้วก็รวมถึงข้าวโพดหวานนะฮะ
อืม อืม
ก็ถึงตรงนั้นเนี่ยถ้ามีผลิตผลดังกล่าวแล้วก็จะเชิญชวนนะครับผ่านไปยังช่องสื่อต่างๆนะฮะว่าอันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สามารถช่วยเหลือแบ่งเบาภาระของรัฐบาลกับสังคมได้
ค่ะ อืม อืม
ก็อยากจะให้ เข้ามาดูดูแลกันนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็ เพียงแต่แรกเริ่มนะฮะเราก็สามารถที่จะรันงานออกมานี่ก็
ค่ะ
คิดว่าตรงนี้ก็เป็นศูนย์หนึ่งนะครับที่ที่จะช่วยเหลือเด็กได้
น่าจะเป็นเท่าที่เคยได้ยินเนี่ยน่าจะเป็นศูนย์แรกๆเลยนะคะที่ ผลักดันในเรื่องของการฝึกอาชีพให้กับเด็กพิเศษเพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นสำหรับคนทั่วๆไปนะในการฝึกอาชีพในชุมชนให้แม่บ้านอะไรแต่นี่คือเรามุ่งเน้นในเรื่องของเด็กพิเศษเด็กที่เพื่อเราจะคืนให้กับสังคมให้เขาสามารถ
ครับ ใช่ ครับ ครับ ครอบครัว ครอบครัวเขา
รับผิดชอบตัวเองได้เติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่สามารถดูแลตัวเองได้ไม่เป็นภาระคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่เองก็จะได้เบาใจว่าเออลูกหลานอย่างน้อยก็ดูแลตัวเองได้นะคะในระดับหนึ่งอย่างนี้ก็เท่ากับว่าพี่วิชาญเองเนี่ยมองไปในอนาคตแล้วว่าสิ่งที่จะต้องทำนะคะในเรื่องของการขยายนะคะไม่ว่าจะเป็นศูนย์การเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขยายอาชีพอะไรต่างๆแล้วจำนวนปัจจัยหรือรวมไปถึงบุคลากรเนี่ยค่ะยังต้องการรับอาสาสมัครเพิ่มไหมคะหรือว่า
ครับ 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 ครับ
ตอนนี้เพียงพอแล้ว
เอ่ออย่างท่านผอ.สอนเนี่ยก็เป็นกลุ่มของจิตอาสาสามท่านที่เมื่อกี้เรียนนะฮะหรือคุณหมอที่มาดูแลเรื่องสแกนนิ้วมือหรือคนต่างๆซึ่งผมคิด
อืม ค่ะ อืม
จิตอาสาหมด
ว่า ถ้าอยู่ในย่านนี้แล้วไม่ไม่ลำบากนักในการเดินทางเนี่ยว่ามีความ
ค่ะ
อยากจะเข้ามาร่วมแสดงความจำนงเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็อาจจะเข้ามาพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการอับสอนว่าเรามีความรู้ยังไง
คือถ้าใครเกษียณอายุอยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรนะคะอาจจะเหงานะมาที่นี่อย่างน้อยก็ได้คืนความสุขให้กับสังคมให้กับเด็กๆมาช่วยอย่างน้อยก็เป็นครูพี่เลี้ยงนะคะก็
เชิญเลยครับ ครับ เชิญเลยเชิญเลยครับยินดีครับ
อย่าลืมนะคะติดต่อเจอท่านสสวิชาหรือท่านผอ.ก็แวะมาผอ.อยู่ที่นี่ทุกวันหรือเปล่าคะ
อ่ะอับสอนค่ะอับสอน ทุกวันค่ะ
โรงเรียนเปิดทุกวันไหมคะ
เปิดสเอ่อจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
จันทร์ถึงศุกร์นะคะและการที่จะสมัครเข้ามาที่นี่คือจะต้องเป็นคนในมีนบุรีไหมคะหรือใครก็ได้
จันทร์ถึงศุกร์ เอ่อท่าน
กว้างฮะเปิดกว้าง
ว่าง
ค่ะ
ค่ะมีค่าใช้จ่ายไหมคะ
เปิดกว้าง เราเองเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเราก็คงอย่างที่บอกฮะ
ค่ะ
เออเป็นจิตอาสาซะมากกว่าแต่เราก็มีอาหารกลางวันเลี้ยง
อืม อ๋อค่ะ
<laughs> นะฮะ คงคงคงเป็นเรื่องของจิตอาสา
หมายถึงตัวเด็กเองถ้าสมมติคุณพ่อคุณแม่อยากจะพาเด็กมาเนี่ยมีค่าใช้จ่ายไหมคะ
ตัวเด็ก มีใช่ไหม
อ๋อมีฮะมีก็ก็ก็ไม่ได้เก็บมากมายเพราะเรามีอาหารกลางวันมี
ค่ะ อ๋อก็มีจริงๆนี่ต้องถือว่าเป็นห้องแอร์อย่างดี
มีอาหารกลางวันมีมีนมมีอะไรนะฮะครับ
นะคะแล้วก็มีคณะแพทย์ด้วยนะคะ
ครับค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้เก็บมากมายครับ
ค่ะก็ถ้าสำหรับใครที่มีบุตรหลานที่ถือว่าเป็นเด็กพิเศษซึ่งเราไม่รู้จะไปเลี้ยงเขายังไงนะคะก็มาหาความรู้ได้นะคะเข้ามาที่ศูนย์การเรียนรู้นะคะสำหรับเด็กพิเศษที่มีนบุรีได้นี่ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่พี่วิชาญทำในเรื่องของการศึกษานะคะซึ่งเราอาจจะต้องขออนุญาตนะคะเดี๋ยวพอได้ผลงานของเด็กๆเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ในเรื่องของหางบประมาณต่อยอดเพราะจะต้องทำอย่างต่อเนื่องนะคะกว่าเราจะได้เป้าหมายของเราในสองร้อยคน
ค่ะ
นะคะเรายังมีเป้าหมายสองร้อยคนนะตอนนี้มาแค่สิบสองเองนะอาจารย์
ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> นะคะ
คนที่สิบสามจะมาพรุ่งนี้ค่ะสิบสี่จะมาอีกสักสองวัน
แล้ว อ๋อ
คือเยอะฮะมาสมัครแต่เราไม่สามารถคัดได้ทั้งหมดเพราะว่ามีบางชนิดบางประเภทซึ่งเรา
อืม
ก็คงยังรับไม่ได้
เห็นบอกว่าเด็กที่นี่คือคุณพ่อคุณแม่จะต้องมารับแล้วก็มาส่ง
ใช่
ใช่มีเงื่อนไขด้วย
ห้ามห้ามมาปล่อยไว้เป็นภาระของคุณครู
ไม่ได้
ใช่ค่ะ
มาวางไว้แล้วคุณพ่อคุณแม่หนีไปไม่เอานะ
<laughs> ไม่เอาครับ
<laughs> นะคะ
แล้วมันจะไม่ได้อะไรเลย
มันไม่ได้
แล้ววันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยเราก็เป็น
อืม
ครอบครัวนะฮะเป็นศูนย์การเรียนรู้ฟื้นฟูเด็กพิการ
เรียนรู้ฟื้นฟูเด็กพิการ โดย
ครอบครัว
อืม
ครอบครัว
มีนบุรี ซึ่ง
อ๋อค่ะ
ซึ่งก็อยู่ในเครือเราก็เปิดให้ใช้วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ
ค่ะอืม
เป็นเด็กพิการ อีกอีกประเภท
อืม
เด็กพิการซ้ำซ้อนค่ะ
หนึ่ง
อืมจริงๆพี่วิชาญเองก็เหมือนกับมองแต่ละจุดไว้เป็นช่วงๆนะคะเพราะว่าจริงๆในเรื่องของจิตอาสาพี่วิชาญเองก็มีชมรมรักมีนใช่ไหมคะ
ครับ มีมูลนิธิคนรักเมืองมิน
มูลนิธิคนรักเมืองมีนซึ่งจริงๆก็สามารถมาต่อ
ผู้อำนวยการอับสอนนี่เป็นเลขาของมูลนิธิครับ
<laughs> สวมหมวกหลายใบนะคะอาจารย์
โอ้ กำลังคิดคิดอยู่เหมือนกันค่ะว่าโอ้เราทำได้คุ้มกับ เอ่อเกียรติยศที่ได้รับไหม
โอ้
<laughs>
แต่จริงๆงานจิตอาสาเป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะต้องสวมหัวใจของผู้ให้นะคะและที่สำคัญก็นอกเหนือจาก
ครับ
ปัจจัยแล้วก็คือได้กำลังใจจากคนรอบข้างนะคะก็คือเราจะได้รอยยิ้มเด็กๆเนี่ยนะคะที่จะส่งมอบมาแม้ว่าจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้เองเราได้ รับฟังเรื่องราวต่างๆเนี่ยมากมายนะคะแต่ยังไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะพี่วิชาญ ยังไม่ได้ไปศูนย์ไตเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะพาเยี่ยมชมเลยฮะก็อยู่ในเพื่อน
งั้นอย่างนี้ได้ไหมคะเดี๋ยวเราไปลึกๆกันอีกทีขออีกสักเทปหนึ่งได้ไหมคะเพราะว่าหลายคนนะคะตอนนี้มีปัญหาในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพในเรื่องของการฟอกไตในเรื่องของอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ยังไม่ได้ไปดูมูลนิธิเลย
ครับ ครับ ครับได้ครับ ครับ ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูครับ
นะคะถ้างั้น
ฮะ
นี่ขออนุญาตขอต่ออีกหนึ่งเทปนะคะพี่วิชาญอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
ครับ ได้ได้ครับ
คุณผู้ชมคะไม่ต้องตกใจไปนะคะเพราะว่าผู้ชายคนนี้มีเรื่องราวอีกเยอะแยะทีเดียวเอาเป็นว่าครั้งต่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปรู้จักกับมูลนิธิร่มไทรนะคะมูลนิธิรักเมืองมีนและก็ที่สำคัญศูนย์ฟอกไตของมินบุรีค่ะค่ะเวลาในวันนี้หมดลงแล้วนะคะคงต้องมาพบกับรายการเล่าสู่กันฟังได้ใหม่ในครั้งต่อๆไปสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
ะ
ะ